แซ่บๆ จ้า แซ่บๆ อ่ะ วันนี้จะมาตำส้มตำ นี่ได้แล้วน้ำปลาร้า 1 ขวด มีปลาทูด้วย อ่ะ ซื้อมาขวดใหม่ มะนาวเก็บมาจากต้นเลยครับเนี่ย แดดมันแรง แต่ไม่ได้เสียหรอก ใช้ได้อยู่ นี่เลยมะละกอของเรา มะนาว น้ำปลาร้า เครื่องปรุงต่างๆ จัดเข้าไป เดี๋ยวฝานเปลือก ทำเป็นเส้นมะละกอเพื่อตำแป๊บหนึ่ง อ่ะ ล้างแป๊บหนึ่ง นี่ผลเรา อันนี้ใบกล้วยนะครับเนี่ย กล้วย ใบกล้วยห่อผักสดไว้ ไม่รู้เป็นยังไง เดี๋ยวดูก่อน ห่อใบตองไว้ โอ้ ห่อใบตองไว้ ยังสดหลายวันเลย อันนี้เชือกกล้วยนะครับ เชือกกล้วย กินได้อยู่ กินได้อยู่ ไม่เสียหาย เอาพริก ชูรส น้ำปลา แล้วก็สรรหาใส่เข้าไป อ่ะ ตำเข้าไป ตำแหลกๆ ไปเลย แหลกมากแหลกน้อยก็แล้วแต่เราเลย ชอบรสชาติไหนก็ปรุงเอา มะละกอเอาแค่นี้พอ ลูกใหญ่
มา
พอ ไม่ใหญ่ เอาลูกใหญ่ไม่อร่อย เอาลูกเล็กดีกว่า ไม่พอก็มีอีกนี่ ตำไป ตำไป ชูรส น้ำปลา น้ำปลาลงปลาร้าลงไปเลยนะครับ น้ำตงน้ำตาล คนๆ ให้มันเข้ากัน ลืมใส่มะเขือเทศ ใส่มะนาว แป๊บนึง ปรุงน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวได้เอาเส้นลงนะครับเนี่ย มะนงมะนาว มะเขือเทศลงไปเรียบร้อย เดี๋ยวเส้นลงแป๊บหนึ่ง พอดีไม่มีคนช่วยจับ เดี๋ยวจะวางกล้องแป๊บหนึ่ง พอดีมันถึงเม็ดแล้ว เอาแค่นี้แหละ คลุก คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอดีเมื่อกี้ผมมัวแต่ทำเป็นเส้นลงไปนะครับ เดี๋ยวให้นายอ้วนของเรา หิวส้มตำ เดี๋ยวล้างผัก แซ่บๆ
หิวเลย
รสชาติปรุงตามใจชอบเลย โอ้ ตอนนี้ก็แซ่บลงตัวแล้ว เดี๋ยวหาอะไรใส่ก่อน อันนี้จานมันเล็กนะ เอานี่ดีกว่า ใหญ่ดิ ตำถาดเลย ตำถาดเลย
อ๋อ ตำถาด
ใส่ถาดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงล้างผักก่อน เทลงไปเลย มีผักมีหญ้าอะไรก็กินกินไป เราทำแบบง่ายๆ บ้านๆ เดี๋ยวก็เก็บของแป๊บนึง โอ้ ข้างนอกแดดร้อนมาก แดดร้อนมาก มากินกันดีกว่า แซ่บๆ ด้วยกันพี่น้อง เดี๋ยวเราจะกินกินไป เดี๋ยวปลาทูค่อยทอดตอนเย็นดีกว่า แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง
เด้อ